ครับ ทั้งสองที่นะครับจากจุดแรกที่เราผ่านมาจุดนี้ก็ห่างกันประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็มาเจออีกแหล่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ในการดูแลของปตทสผเหมือนกันนะครับ ดูเห็นท่อครับเห็นท่อวางเรียงรายเยอะจุดนี้ สามหัวโยกนะฮะมีหัวโยกแบบนี้สามหัวโยกทำงานทั้งวันทั้งคืนนะฮะ สูบไม่เรียกว่าสูบกันทั้งวันทั้งคืน ดังนั้นปริมาณนะถ้าจะบอกว่าน้อยก็คงไม่น่าจะเชื่อนะครับเพราะว่าเห็นสำรองท่อไหมฮะท่อที่เขาเตรียมไว้นะฮะก็ แต่แปลกอย่างหนึ่งนะฮะที่เราพยายามมองหาถังถังเก็บนะฮะถังเก็บน้ำมันก็เห็นเห็นข้างหลังนะฮะนั่นคือถังเก็บน้ำมันนะฮะ ที่ที่เขาเอาเอาไว้เก็บน้ำมัน ถ้าหาก ไม่บอกที่นี่ว่าเป็นสุพรรณนะฮะ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นแถวประเทศเวเนซุเอลาก็ได้หรือสหรัฐอเมริกาหรือตะวันออกกลางก็ได้นะครับ ท่านที่ผ่านมาน่าสนใจครับ สังเกตไม่ยากครับจะเห็นธงชาตินะฮะ
เป็นเป็นแนวมา
เป็นแนวตลอดนะครับแล้วก็ธงสีฟ้าๆก็เห็นตลอดแนวนะฮะ ก็
เดิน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 ไปตรงนู้นว่าว่าสุพรรณจริงทักทายเป็นภาษาสุพรรณได้ไปตามไป
สังเกตสังเกตได้ไม่ยาก นี่ฮะ
เนี่ยทักทายเป็นภาษาภาษาสุพรรณ กับ กับพี่น้องเออ
นี่
ชาวสุพรรณหรือเปล่าสัมภาษณ์
นู่นกำแพงเพชร
พี่พี่เป็นคนสุพรรณหรือเปล่าฮะ คนสุพรรณเหรอฮะ
เอ๊ะ ที่ที่เราไปเนี่ยเมื่อกี้ผมไปตรงนี้มานะ
ลองพูดภาษาสุพรรณ
ไอ้ไอ้นั่น
ที่
ดู
ได้บ้าง
ที่นี่สูบมากี่ปีแล้วพี่
เขาเจาะที่นี่พศ
ที่ผมไปมาเมื่อกี้อ่ะ ใกล้ๆวัดอ่ะ
สามศูนย์
ใกล้ๆวัดเนี่ย
พศสองพันห้าร้อยสามสิบ
เออ
ไอ้ไอ้นั่นก็
ครับ
ตอนนี้อุ้ยก็ยี่สิบหกปี
ถ้าเขาดึงตอน
นั่นก็ปตทเหมือนกัน
ถนนนี้
วันหนึ่งได้เท่าไหร่
สำเร็จเมื่อสามสี่
ก็ วันหนึ่งประมาณ
ที่เขาดึงเริ่มดึง
คือได้
ถ้าถ้า
แต่ไม่ใช่ป
ได้น้ำมันตอนสาม
ผมคิดเป็นบาร์เรลนะ
ตทนะ
อ่า
อ๋อได้น้ำมันตอนสามสี่
แต่สำรวจสาม
วันหนึ่งประมาณ
แต่เจอปีสามศูนย์
เจอ อ่ะ
สามศูนย์นะเขาเจาะเลยละ
สองร้อยกว่าลิตร
อ่า
เจาะสำรวจปีสามศูนย์
แล้วเขาเจาะแต่ไม่ใช่ปตทนะ
เอาเอาอย่างนี้ถามง่าย
คิดเป็นลิตรนี่ก็
พี พี
คิดว่า
พีพี
ๆก่อนสำรวจเจอน้ำมันกับ
บาร์เรลหนึ่งมันร้อยห้าสิบเก้าลิตรอะ
หลังจากสำรวจเจอน้ำมันแล้วชาวบ้านแถวนี้อยู่ดีกินดีขึ้นไหม
อ่ามาเร็วนะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชาวบ้านไหม
ดีหน่อยก็มีงานทำบ้างอะไรบ้าง
อ๋อดีหน่อยได้มาเป็นลูกจ้าง
อ่า
อ่าดีดีตรงนั้นไอ้คนไม่ได้เป็นลูกจ้างก็ไม่ได้อะไรเลย
ก็
ร้อยกว่าบาร์เรล
ไม่ได้ครับ
เอาอย่างนี้
ทำงาน
คนสุพรรณมีน้ำมันเยอะขนาดนี้ใช้น้ำมันลิตรละเท่าไหร่
โอ้ยมันเหมือนกัน
เหมือนกันกับคนที่ไม่มี
ใช่ใช่
ทั่วประเทศ
ตอนนี้มี
ไม่ต้อง
มีทั้งหมด
ผมนึกว่ามันถูกกว่าไม่ใช่เหรอ
หนึ่งบาร์เรลมีสองร้อยห้าสิบ
เอาอันนี้ถามนิดอบตที่นี่ได้เงินเยอะไหม
ร้อยห้าสิบเก้าลิตร
ร้อย
ก็
ต่อหนึ่งบาร์เรล
ห้าสิบเก้าลิตรเออเดี๋ยวต้องคำนวณดู
ช่วงก็อบตก็มันเงินเดือนมัน
นะ ร้อยห้าสิบเก้าลิตรต่อหนึ่งบาร์เรล
เจ็ดแปดแสนบาทเฉพาะอบตนะ
อ่าคืองบอบตก็ไม่ก็
ของที่นี่ให้
อบตมีรายได้เท่าไหร่นะ
ให้สองล้านเนี่ยน้ำมัน
ไอ้นี่ผมไม่ทราบ
โอ้ให้สองล้าน
สองล้าน
ให้สองล้านต่ออบต
เขาไม่
อ่า
เข้าไม่ได้
ตำบล
โอเค
เขาให้
ให้สองล้านเอง
สองล้านสามล้านอะไรประมาณนี้แหละ
ไปเสร็จแล้ว
เป็นภาษีนะ
อ่าครับ
ไปขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปที่วัด